เดี๋ยวนี้ โอ้เพิ่นเว้าเพิ่นจักเพิ่นเว้าเรื่องหยังเนี่ย โอ้อันบ่เว้าดอกเรื่องนั้น เอาละฮะนี่ว่าประเทศเอ้ยประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญ เพิ่มพูนมั่นคงยืนยงถาวรพุทธันดรอวสานประเทศไทยมาผ่านประเทศนั้นต้องบรรลัยให้สมชื่อ ว่าไทย เจริญ แล้ว โอละนอ นอ ว่าคนเอ๋ย เอาละฮะนี่นะแต่ฟังเอาเด้อนะแต่ฟังเอาเด้อเจ้านี่แม่ดอกปานใดกะทิดาพี่ไปไปซิวเสียงน้ำตาไอ้กะสิละกะไรอาบน้ำดังสาวนางเอ้ยเจ้าบ่คิดเห็นอย่างผู้ข้าว่าจับมาลำภาพสิละมาคิดยากอยู่พอแห้งลำคิดยากอยู่พอแห้งขัดจิตที่นยามแรงแดดพอนอนคิดเห็นตั้งแต่บอลเคยนั่งเคยเศร้ากุศลลำที่สิได้ดังเอาไปเอามือคำแก้มลมมาพัดนอมแนมนอมแนมผู้ยามาคำเดียงง่ายกิเทนาพิสัยวาสะเดือเดือหุ่นเดี๋ยวนี้กำลังอุ่นหักคอมตอมใจที่ในจากกันไก่อดทนบ่ได้ดูสนในกันเอามีดแทงใส่แต่ดังคุณรู้แทงใส่แต่ดังคุณรู้ก็ให้นางไปดูไปสากศพใส่แน่จดหมายถึงพ่อแม่เสียใส่ไรก็อยู่ทางบุรีรัมย์พุนละเดือยาแม่กาลูนาลูกแต่ไปเข้าเมื่อจำเป็นข้ามีเคราะห์มีเขียนบันดาลข้างหน้ากุศลลำข้าเที่ยวมีผ้าอกแตกใจไปละประควมอะไรหักเจ้าปะเป่าสนอคำเอ่ยร่างกายสูญเป็นเท่ายาเกิดคุมดังความหักบ่สมหวังกสิเป็นจังว่าบัดนี้เด้อบัดนี้คนสิได้ซาชีวิตดับขันละก็บ่ได้กันกสินสุนไตเป่ากสิแต่เราดินฟ้าสะไหลเป่าหมอลำไม้ไตขอบมักคนนั้นผีภาษาบอลหันบาเดอบอลไปฟังผู้เกิดมาหุ่นหลังเอากันต่อต่อเดี๋ยวนี้ชีวิตหมอป่านฟังลงนอนแต่นอนตึกนอนกองยุ่นป่านหลอดมนคิดขึ้นมาแต่ต้นอูกอังดวงใจละที่จ้ากันใจก็เรียนคำนำส่งจากกันไกลเรียนคำนำส่งเหตุใจใจร่ำลงป่านน้ำบางสีจังว่านั้นจากปีสิได้ขึ้นมาห่วม เอาละฮะนี่รับแต่ฟังเอาเด้อรับแต่ฟังเจ้าฟังท่านอะไรอย่าปากฟังเจ้าฟังท่านอะไรอย่าปากสิว่าเรียงความอยากว่ามนุษย์คนเอาอยากว่ามียามเสาไปยังมาหยุดยามย้อนพวกเราผู้เฒ่าเกิดก้อนก็อยากห่างอยากมีอยากเด้อพออยากให้ลูกได้ดีเกินพ่อเกินแม่อยากนั่นลาอยากให้เป็นเฒ่าแก่ลงเรียลงสีแม่ผลเอ้ยแก่โตเหมือนนั้นล้ำกว่านี่บ่จบ อยากให้เป็นเต่าแก่ลงเรียลงสีอยากเด้อพออยากให้เป็นเศรษฐีเรามีเงินหลายโกดอยากให้มีหลายโกดมีหน้ามีตาจะมีให้มีหน้าอร่อยให้พันไหลพวกเด็กน้อยแม่นเกิดไปก็อยากอยู่อยากกินอยากนั้นเดี๋ยวอยากมีทรัพย์มีสินซื้อของมาเล่นคิดจะเห็นจะคงให้ลองดูเด้อทานเห็นแล้วคงไปลองดูเด้อทานคิดอยากวันอยากสูบไปจนเปรี้ยวคุณลมอยากดมอยากดูทุกอย่างอยากดมไปอยากดูทุกอย่างทุกอย่างก็อยากลองอยากเล่นอยากเห็นผู้อยากรู้อยากชิมอยากเห็นผู้อยากรู้อยากชิมอยากเล่นและให้เต็มสตรีมเราอยากได้ชิมเราให้มันแน่นอนแน่นอนละให้มันแน่นอนแน่นอนละให้มันแน่นอนทุกชาติทุกตอนก็อยากเรียนอยากรู้อยากเห็นแล้วเมื่อละเช่นคุณครูอยากเห็นแล้วเมื่อละเช่นคุณครูนักเรียนก็อยากเรียนอยากรู้และอยากให้คุณครูไปช่วยแนะนำให้คุณครูไปช่วยแนะนำจำคำบอกจะโบราณใดบ่จำคำเบาโบราณใดบ่ว่าได้น้อยสร้างบ้านผู้หัวลานสะสมเมืองพอแล้วไม่มีหรอกนะ โอ้ เมืองพอเราไม่มีหรอกนะทุกคนเกิดมาก็อยากรวยเหมือนกันความหวังก็มีมาทุกวันความหวังมีมาทุกวันสาวๆต้องการอยากมีคู่ครองคู่ครองรักคู่ครองสดใสคู่ครองรักคู่ครองสดใสและจะสวยวิไลกับว่าเป็นคนรวยน่ารักก็แถมมีเงินด้วยน่ารักแถมมีเงินด้วยสาวคนรวยจะสวยสมปองจะของอะไรบ้านเฮือนสร้างบุญตาของอะไรบ้านเฮือนสร้างบุญตาจะมีเตียงมีตักกับวัสดุเสียผ้าเสื้อผ้าว่าของก็ใส่เคียงซอยมีเรียบร้อยละทุกสิ่งในเฮือนมีเรียบร้อยละทุกสิ่งในเฮือนมีเด้อพอมีเกียรติมีงัวรถลาด้วยลำมีงานทำก็อยากเป็นหัวหน้าอยากมีเงินใส่ใจอยากเป็นนายนางบ้านผู้รวยหล่นลืมคนอยากสอบคนไปคว้ามาถูกทุกใจอยากสอบคนไปคว้ามาถูกทุกใจแสงเด้อพอแสงวิไลเรื่องรองลืมคนทั้งใครกายาเกี่ยวกับผิวพรรณผุดปองไอ้คนย่อยกย่อดังกองแผ่นดินเบิดทุกสิ่งบ่มีสิ่งขาดสนเบิดทุกสิ่งบ่มีสิ่งขาดสนมีเด้อพอมีรถยนต์คันงามขี่คอนเอาแบงมีใบแดงดอกจะ3,000 ล้านพันล้านธนาคารถูกแห่งพอได้ค้อนหอแบงไปไว้หาตายพอได้ค้อนหอแบงก็ไปไว้หาตาย ก็จบอยู่ อ้าว
ครับก่อนแล้วบุญเนอะ
ไปครับ
ของเก่าผู้ใดผู้ใดขับรถให้
เอา
ครับผมครับผม
ปล่อยเฝ้าอย่าเฝ้าไป
ไม่หลายขอบคุณหลายครับ
มันสิเมียอีก นั่งวังล่ำกันอยู่นี่มีแต่หมอลำฟังกันเพราะฉะนั้นเหตุจังใดแม่วันเพราะฉะนั้นกสิพาไปยามหมอลำได้บ่เนี่ยไปยามหมอลำมือนึงนั่นกุศลนอนในบ้านอาจารย์ท่านได้โทรหาได้แม่ปนเพิ่นเลยว่าเป็นจังใดได้คำบ่เห็นมายามยื้อกุศลลำก็เลยว่าสิไปหาจับมือจากวันอยู่ดอกแม่คิดน้ำไหลบ่แพ้แต่ยามว่างบ่มี ยังมาได้มือนี่โอกาสทีนาที่หมอกุศลล่ำขึ้นรถเที่ยวหาเลาะไปเรียนน้ำทางกวางถนนหลวงเขาสร้างไว้ก็มาไว้ไปได้ง่ายรถกำลังไหลไล่เป็นสายขันว่าทันแถวออกจากพุทธไทยสงฆ์ความตั้งใจแน่แนวเบ็ดใส่ไปหินโคนบอนเป็นนนอุดมงามอยู่เขตลำไปมาดพ่อไปถึงตลาดก็ลงไปใส่ใจเห็นรถไฟแล่นไกลเดี๋ยวขึ้นไปบัดแม่นพอหมอมงคลบ้านไผ่หน่อยกำลังโกยต่อผู้สาว หมอเคียนตวน เอ้ยแม่เอ้ยกุศลล่ำแนบเบิงสีเป่าเป่าเจ้านวลวัดส่วนขันอยากรู้ดีอยากหูมันตอกไผ่มาสร้างไว้ว่าแท้คือสิแม่นสาวหมอลำล่ำน้ำกันคืนนั้นพอแต่รับลงหันเลยต่อกันให้มันสวงเมื่อใดนอผมก็เลยบ่ถ่วงอย่างเขานั้นอยากอายง่ายออกจากที่นี่ก็ถึงที่เห็นคนบ่ทันโดนเห็นแต่แม่ท้องจันดวนพลันแม่จองแม่ท้องคำคนนองพวกเอาหลานเขียนอูเพราะแต่เพิ่นทำหูก็เลยย่องว่าจองมา กุศลล้ำบ่ได้ซาตั้งทาแล้วลงไปกุศลล้ำบ่ได้ซาตั้งทาแล้วลงไปอันนี้ไปยามแบบลองมันเงาบ่ว่าไปดอกเงาไปยามแบบเงาเนาะบัดนี้เนาะแม่ผลเนาะ เวลามันบ่หลายมันจังได้ฟอนไปบัดนี้หมอแก้มเท่า เฮ้เฮ้ สัวสีหอดสารคาม สัวสีหอดขอนแก่น บัดนี้พาไปเมืองพ้นก่อนบัดนี้ลัดไปเมืองพ้น ล่ำให้หมอลำฟังน้ำกัน มันจะกะล่ำ ใส่กวาดไหนมีหมอลำนี่ละ เอาอันนี้จะมุบมุบไปไปใหญ่ยางตามทางมุบมุบไปใหญ่ยางตามทางตลาดกลางเมืองพลวันคนแลจอดับจองสินค้าเงินตาแลกเปลี่ยนคนวนเวียนหลังไหลขายซื้อสิ่งของกุศลลำดำมาออกจากของเที่ยวทองมาพบจากที่เมื่อทางยังสีขี่ยนมาพอบ่ได้รอดนแต่กะลงไปใส่ใจ หาซื้อขายสินค้าสาเร็วจังเมื่อจังเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวหล่นคนนั่งขายของตาลำมอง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 สองแลดูหน้าซุ่มพอขายแม่ค้าผ้ากันขาไทยหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่ผ้ากันนั่งใส่ลายไข่ห้องส่งเสียงนั่งขายหมากสมเกียงนั่นแม่นแม่ท้องปน <laughs> ที่โอ้ มาขายหลายแนวแต่ <laughs> เอาอันนี้นางขายมากสมเกียงเอาแม่นแม่ท้องปนหมอลำดังเมียงพ้นนางขายผลไม่พอวิไลแลจ้องจับของขึ้นสั่งมากสีดาฝรั่งทั้งเพียงไฟโมสมชมพู่มองมันแม่ใส่ ตื่นต้องบ่บาดนี่ พอวิไลสั่งบอกสีดา ทั้งเพียงไฟโมสมไปชมผู้ห่วงมันแม่ใส่ท้องว่านั่นห้องลั่นค่อยถามผักงามงามลำเขียวยอดเขียวลำบัวมีผักบัวบัวแม่ผักแค่ผักหนอกจากนั้นแล้วก็โน้นกอกดินนั่นก็เดินดันดวนเทินหมอลำสูปานี้นั่งขายถ้วยไหลเลืองใส่ปนค้นแกงจากหนองแวงเมืองพ้นแหวผลจนล่าแม่สัมมาลาพิงพากมาขายผ้าแพ้ไหมได้มีส่วนหมอลำอ่อนสีหักกระบองที่ไปขายค่าต่างแดนออกจากแก่ประไทยทินดินดำออกจากแก่ประไทยทินดินดำกับลำลำละสุวรรณจากหนองปัดน้ำคนทั้งซ้ำทั้งถวยทั้งกระบวนแอแอนหาบาลอนตอนแต่ไปง้อขาทินไก่หมอลำอมบอไอหมอลำอมพี่ไอแดงในกิโลศูนย์เที่ยวหน้าดุนกุดพระเที่ยวหน้าดุนกุดพระใส่ผ้ามาตั้งเอามาวางเลี้ยงไว้ผู้สนใจเติมซองแม่เลยนอแม่สุภาพเสียงทองแม่ละสุภาพเสียงทองหาบเอากองเข้าหน่อยเทิงหอยกองแขน นั่นเลย เมื่อนี้สิพาไปขายของยังบ่ เอาอันนี้แม่สุภาพเสียงทองหาเป่ากองเข้าหน่อยดังหน่อยบองแคนแม่สุวรรณให้ แม่สุวรรณขั้นส่งผักแปนใส่ปลามาขายแม่สุวรรณขั้นส่งผักแปนใส่ตามาขายจากหนองบัวทะเมียนใช่ดวนไก่มาค่ะ ว่าจังไหนน้อพ่อ ยาวเป็นเพลง <laughs> เพลงอย่างน้อบัดนี้ ยาว โอ้ยาเพลงโอ้ ยาเพลง
แม่สุวรรณคือยาเพ่งแล้วขุนพักแป่นใช้ตามาขาย
ยาเพลงยาเพลงมา แม่ยาเพ่งแม่สุวรรณโอ้ยเด้นอกันส่งผักแผ่นใส่ตามาขายจากหนองบัวทะเมียนใช้ดวนไก่มาค่าสาวเด้พอนางกันนี่กาดังลากันนี่กาดังลาขายป่าเด็กตอนออกจากสวนยมมาละแต่เสาได้เฝ้าดวนพารันเดี๋ยวเราไปเบิ่งกับนั่นแม่ละสะดันลงบน เอาอันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกับนั่นแม่สนั่นล้มบนเที่ยวหาคนผู้ยาใส่ฟ้ามาไข่มีทั้งยาหากไปกระทั่งไก่ใหญ่ทีพ่อหลักจะเอาตอนนี้ก็เลยยังพักเศร้าพ่อหลักจะเอาตอนนี้ก็เลยยังพักเศร้าจากสาเคียนทินเก่าบ้านเก่าเมียงเสียพอบุญจันนองเฮียหอบเกียมาค่ะพ่อหลักแต่มองเห็นหน้าได้จะทำไก่พ่อตะอื่นตะไก่ก็เลยเราตากัน หามองลบบัดนี้
ลาเอ้ยแม่ขายส่งผักแป้นบ่ทันเบิดบ่ทันได้ทุบบักเขียใส่
นั่งอยู่นี่ได้ขายเบิร์ดสู่คน ถ้ามาหากินมาเนี่ย เอาอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงอารมณ์พันต่ออะไรต้องการเรียนสารับแค่นาดอกใส่ไล่หน่อยเป่าไก่มานางมามาย่างเฮียงข้างไอเข้าไปทุ่งดงดอนไปขาสวงสมผู้ลำอยู่ริมจอนอยู่น้ำขวาลำไม่ไตตุนดนยำมีนั่นแล้วก็สีลำปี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 กับพองก็สุนทีกันเดี๋ยวเราไปเบิ้งกำนั่นเดี๋ยวเราไปเบิ้งกำนั่น เอาอันนี้นับแต่เบาสำนันเอาลานอตาเอาลานอสัทธาวากันสำนันบัดนี้หันมาเบารำกันบัดไม่สัทไทยพี่ดอกกับฟังบันบอนจ่าซ้ำบัดนี้บัดเดินดงดันป่าลาเราพวกสัตว์เสือเดินเอาเป็นใสราชยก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 ย่างใหญ่ไกลจากโคสนามสองคนกับหมอแค้นสามคนกับหมอลำสองคนกับหมอแค้นอยู่เด่นเดินดาว
ไปครับต่อกันไปรถเข้ามาเลย ไปเพิ่นเตื่อยลง เอาหันนี้พวกนั้นหนามาแต่เบาซ้ำนั่นเบาลาโนตาเอาเนี่ยละนอสันทละวังกันฉันนั้นบาได้หันมาบอกว่าดังกันมันไม่หันมาบอกว่าดังกันมันไม่ละสะไทยละพี่ดอตะฟังบันบอลเดินตังนันนาบัดนี้พ่อเบาเร็วโยนยาลาลงบ่ต้องไปเดินถึงป่าพงดงดาวเดินตามเท้ากกนระโมแผลแหบแย่พี่ไส้แน่ลำสิ่งลงดิ่งลำดิ่งลาวนาลาวนาลาวนาจอดนี่ก็ตามติงสิงสาบนะโมมีมาทับกับสวรรค์พรพอนะกะโลมาอย่างยืนฟังโมวามานังมาดุงดันโมยังมาก่อนมีลุงนั่นได้ยินกาหำก่อนก็ต้องกระต้อยตามโกนะโม มาทุกรูปตามกันตึง ถึงตัดสามาเข้าใจเบาใสสองพระกวาลำจองไก่เตียวหน่วยซ้ำ สูบอยู่เป็นย่ำย่ำตามยาดาลำหลวง เหลียวเห็นพวงมันละกะวอมเลียงสงเพียง อาละพะโตเพียงสอนอละซ้อนลมบอน พระผู้มีภาคตาตอน ขันเล่งงานสองแก่กระแสงสิวกอมผิว สัมมาเป็นบทจิวสอดส่องสารยัน ไก่ดงลานดงคึมซ่องลืมแล อย่าไปใส่จำแล เจ้านะโมมองเห็นซอง สูเล่งโทยกน้อมมือไหว้ใส่เสียน หมอลำทาคาเทียน หมอแคนเทียนตามหลัง ดีขอฟังเสียงขานมูนะโมบทตน และจึงวนมาหลอมจอมดอยเยี่ยมโนนมาล้านนานล้านเทวทานนาโถ ไหว้เกศากันโต ให้หายภัยหายโศก เดินเลียบโลกก็ให้ได้ภัยหายยังบ่มี เดินเข้าไปจังสี่บอนที่นะโมแป แล้วจึงแวลงมามุนาลาบทตน นะโมวนลงพื้นเดินไปใต้งา ตานติงยาเพิ่งผาพระเจ้านั่งเศร้า นะโมพุทธานังเพิ่นเว้าเข้าป่าหิมพานต์อยู่ตะกังงาม ภูเขาเทาแม่สลัดไดหอมขัวนมนัวเบิดหนอกออกแต่มาแล้วก็สระโมเข้าใส่ก่อน เอาหันนี้พ่อนั่นนาละก็จากที่นันตะวะละคำสูบแสง ตะมันแลงลงละไปเลี้ยงเขาเงาใหม่ละพี่ไปไกลบ้านว่าพี่หาบ้านอยู่ พี่ชายคิดฮอดสุละแฟนอาอยู่เฮือน เข้าดันเดือนหงายแก่พระแสงหงพระจันทร์โท จากกูนะพุทโธ โอ้ย อย่าใส่ต่อมันลำบ่ถือ มันคีย์ดนตรี เอาหันนี้พ่อนั่นนาละก็จากที่นะตะวันละคำสูดแสง ตะมันแลงลงละไปเลี้ยงเขาเงาใหม่ละพี่ไปไกลบ้านว่าพี่หาบ้านอยู่ พี่ชายคิดฮอดสุละแฟนอาอยู่เฮือน เข้าดันเดือนหงายแจ้งแสงหงพระจันทร์โท จากกูนะปุตโตสนาแดงขันธา นาฬิกาตี 5 ขันหกมาแจ้งหุง สากุณาแตกขึ้นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมว่าละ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 เหลี่ยมศอกสารวิละศอกกินผล ทางเทิงบนจะว่ามีแนวได้ว่าไรกันดังกู ดินนั่นเด้อละก็ฮู้ดังละคือแขนไหลใหญ่ไหล นั่นนาลงมาโลกละมาเสียงน้อยยินนอกกะสาละไรเสียงอย่างกะสาละไรเสียงอย่างมาเสียงในสาวแก่ สาราพัดพอแผ่ว่าไหลล้นมึงโต ปาโทแมงเอ้ยแมง มึงสร้างมาหาสอบเสยสมดมกินคือว่าสิสอนมีแต่แก้วคอนโต โสละกะสร้างมาโหเสือกินดินเห็น ยามกลางเว้นมันไหลไหลกันเป็นหลาย ปะไกไปหนาพรรณนาในกาวละน้อง บัดนี้มาฟัง ก็เดินมาสีหน้านวลแก้มส่วนไว้ก่อน ก็มีมา